มาชมบรรยากาศรถด่วนพิเศษทักษิณสามแปด จอดบ้านโป่งนะครับ วันนี้จะพูดแค่ว่า สามแปด ครับ เพราะว่า สี่หก ไม่ได้มาด้วยนะครับ หลายท่านอาจจะทราบแล้วนะครับ เมื่อเช้ามืดนะครับ เกิดเหตุ ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณสามแปด และก็ สี่หก นะครับ เกิดอุบัติเหตุตกรางนะครับ ตู้โดยสารท้ายตกราง ซึ่งจะเป็นตู้โดยสารของขบวน สี่หก นะครับ ตกรางอยู่ที่กุยบุรีครับ สถานีกุยบุรี ก็เหตุนี้ไม่กระทบต่อการเดินรถนะครับ เพราะเป็นทางคู่แล้ว มีผู้โดยสารบาดเจ็บอยู่บ้างนะครับ แต่ไม่หนักมากนะครับ ก็ตู้ที่ตกรางนะครับ มีเป็นตู้ที่ตกรางมาไม่ได้มีอยู่ประมาณสามตู้นะครับ ฉะนั้นวันนี้เราจะเห็น ขบวน สามแปดทับสี่หก นะครับ เข้าสถานีบ้านโป่งแบบด่วนๆนะครับ เพื่อนมาไม่ครบ พอตู้บางโดยสารบางส่วนนะครับ ตกรางไปที่กุยบุรี ตอนนี้นะครับ รถกู้ภัยนะครับ รถปั้นจันกรรถเครนก็ ทีมช่วยอันตรายบางซื่อนะครับ เดินทางไป แก้ไขสถานการณ์แล้วครับ ก็โชคยังโชคดีนะครับ ที่ทางคู่เปิดแล้ว ไม่งั้นวันนี้ก็ คงจะต้องมี รถไฟหลายขบวนนะครับ งดวิ่ง ก็มาเป็นทางคู่นะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งทางให้ใช้งานได้นะครับ แต่ก็จะส่งผลต่อเรื่องความล่าช้าของขบวนรถอยู่บ้างนะครับ แต่ไม่ได้งดเดินรถนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ จะได้เห็นรถไฟอีกขบวนหนึ่งนะครับ ก็จะมีพิเศษโดยสาร เก้าเจ็ดห้า นะครับ Royal blossom ไป ราชบุรีด้วยครับ นี่ครับ เสียงมาพอดี ช่างเครื่องนัดรูปหล่อนะ มารอนำขบวนนะฮะ ขอบคุณวีทักทายนะฮะ เป็นตู้เสริมนะครับ เป็นช่วงหยุดยาว ครับวันนี้ มาแบบสั้นๆนะครับ ธรรมดานี่เราจะต้องเห็นรถนอนนะครับพ่วงต่ออีกอย่างน้อยสามคันนะครับ วันนี้ไม่มีนะครับ ผู้โดยสารที่ ไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็รถไฟ ขนถ่ายด้วย รถบัสโดยสารไปครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สามสิบแปด และขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 46 ต้นทางสถานีสุไหงโกลกและสถานีปาดังเบซาร์สุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพนิวัฒน์ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำหรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ